ถึงกับอึ้งเลยทีเดียวเมื่อได้รู้ราคาของทั้งสามเหรียญนี้นะครับแต่ข้อมูลของทั้งสามเหรียญนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องติดตามและก็รับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามกด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยและสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่มาตอบคำถามราคาทั้งสามเหรียญนี้นะครับถึงกับอึ้งนะครับเพราะว่าทั้งสามเหรียญนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นสามเหรียญที่มีคนถามผมมาเยอะที่สุดนะครับอีกสามเหรียญนะครับมีคนถามเข้ามากันเยอะมากว่าพี่ซื้อไหมพี่ราคาเท่าไหร่พี่ครับตอนนี้ราคาเป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไงทั้งสามเหรียญนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามให้รับรองว่าหลายๆคนถึงกับอึ้งแน่นอนนะครับเริ่มจากเหรียญแรกก่อนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดชนิดแบบบาง นะครับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตสูงถึง หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่าพี่รับซื้อไหมครับพี่ซื้อเท่าไหร่ตอนนี้ราคาเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับพี่ก็ผมตอบเลยนะครับว่าเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยถึงจะมีจำนวนการผลิตที่น้อยเป็นตัวติดอันดับสี่ก็จริงนะแต่ ปัจจุบันราคาไม่แรงครับปัจจุบันเนี่ยผมพูดตรงๆเลยคือในกลุ่มนักสะสมเนี่ยผมเห็นเขาขายกันทีละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับถ้าเป็น ยู เอ็น ซี เนี่ยก็หลายร้อยอะครับเกือบพันเลยแต่หนึ่งทีละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับคือถ้าเป็นเหรียญถุงถ้าเหรียญห้าบาทปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดชนิดถุงเนี่ยก็คือในหนึ่งถุงเนี่ยเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ทั้งหนึ่งร้อยเหรียญนะครับก็คือจะมีราคาเกือบพันเลยนะ สำหรับสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับแต่สภาพที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยราคาก็ หลักหน่วยครับถือว่ายังไม่แพงนะครับบวกเกินหน้าเหรียญหน่อยแล้วแต่คนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่แพงครับผมถึงแนะนำไปในหลายๆคลิปว่าเหรียญเนี้ยเก็บก่อนรวยก่อนนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ปัจจุบันยังไม่แพงจริงๆราคาบวกหน้าเหรียญแค่ไม่กี่บาทนะครับบาทสองบาทนะครับราคาบวกหน้าเหรียญถือว่ายังไม่เยอะนะครับดังนั้นเหรียญนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมแนะนำให้เก็บนะครับไม่ใช่แนะนำให้ขายนะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมตอบคำถามแล้วนะครับน้องๆก็เหรียญนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ปัจจุบันยังราคาไม่แพงนะครับควรเก็บมากกว่าควรขายนะครับบวกกันแค่หนึ่ง สองถึงสองบาทเท่านั้นเองนะครับถ้ามีร้อยเหรียญเนี่ยก็อยู่ที่หกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับในกลุ่มนักสะสมปัจจุบันยังไม่แพงจริงๆนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพั พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อมาครับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามอ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นตัวติดอันดับสามรองจากห้าบาทปีสี่หกนะครับเหรียญห้าบาทปีห้าสามเนี่ย มีหลายคนก็พอมีอยู่นะครับแต่มีครั้งละ หนึ่งถึงสอง เหรียญเท่านั้นเอง เหรียญห้าบาทปีห้าสามเนี่ยผมบอกตรงนี้นะครับว่าผมเห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมหลายๆคนนะครับปัจจุบันเนี่ยซื้อขายกันเหรียญหนึ่งประมาณ แปดถึงสิบ บาทเท่านั้นเองถือว่ายังไม่แพงนะครับปัจจุบันยังไม่แพงนะครับเพราะว่ายังหาง่ายอยู่ครับปัจจุบันยังพอหาได้ตามร้านกาแฟ ตาม แอปสั่งอาหารต่างๆหรือว่าร้านอาหารต่างๆนะครับดังนั้นเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยปัจจุบันราคายังไม่แพงนะครับถ้าเป็นเหรียญถุงสภาพสวยๆนะคือเหรียญถุงเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยเหรียญที่ ยู เอ็น ซี นะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญถุงนะครับ เหรียญถุงหนึ่งร้อยเหรียญห้าร้อยบาทเนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับที่เห็นเขาขายกันนะแต่ว่าถ้าผ่านการใช้งานเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทสำหรับเหรียญถุงห้าบาทปีห้าสามนะครับก็ยังไม่แพงจริงๆนะครับเหรียญนี้ถึงผมถึงแนะนำตลอดว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ใช่เวลาขายนะครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งครับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณ สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่น เหรียญนะครับอีกเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีน้องๆหลายคนสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเหรียญนี้ปัจจุบันราคายังไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้บอกเลยว่าราคาซื้อขายยังไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี เนี่ยก็จะบวกหน้าเหรียญประมาณนิดๆหน่อยๆนะครับถือว่าบวกไม่ค่อยเยอะจริงๆแต่เหรียญนี้ครับ ถ้าเป็นเหรียญถุงก็คือเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยถ้าใครมีเป็นถุงถุงละร้อยเหรียญเนี่ยร้อยเหรียญก็คือรวมกันราคา หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะมีราคาเกินหน้าถุงแน่นอนแต่ว่าเท่าไหร่เนี่ยก็อยู่ที่การตกลงซื้อขายนะครับแต่ยังไม่แพงเท่าไหร่นะ ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกครับว่าสามเหรียญเนี่ยถ้าคุณได้รู้ราคาเนี่ยผมถึงบอกไงว่าคุณควรเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากถามกันเป็นรายวันเลยนะว่าเอ้ยพี่เหรียญห้าบาทปีห้าหนึ่งเท่าไหร่เหรียญห้าบาทปีห้าสามเท่าไหร่เหรียญสิบบาทปีห้าหนึ่งเท่าไหร่ซื้อไหมเท่าอะไรยังไงผมบอกเลยครับว่าสามเหรียญนี้ถ้ามีเหรียญเดียวนะถ้าคุณมีเหรียญสองเหรียญไม่แพงครับคุณต้องมีอย่างน้อย ทีละร้อยเหรียญอ่ะอันนี้พูดกันตามตรงนะครับหลายคนก็จะบอกโอ้โหพี่แล้วผมจะไปหาได้ยังไงครับผมจะใครจะมีน้องครับพี่บอกเลยครับนักสะสมเนี่ยเขามีกันทีละเป็นพันนะครับไม่ใช่ทีละร้อยนะครับอันนี้อันนี้พูดกันตรงไปตรงมาเนาะเราให้ความรู้กัน ตรงๆนะครับเราพูดกันตรงไปตรงมาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ดราม่านะครับเพราะว่าผม เน้นให้ความรู้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็พูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ตรงประเด็นที่สุดนะครับเหรียญพวกนี้สามเหรียญนี้นะครับถ้ามีไม่ถึงร้อยเหรียญเนี่ยยังไงก็ยังไม่แพงนะครับยกเว้นเป็นเหรียญพระเศียรตรงก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้ดูนะ เดี๋ยวถ่ายกับกระจกให้ดูดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เนี่ยถ้าเป็นเหรียญ พระเศียรกลับแบบนี้นะครับดูด้านหน้านะด้านหน้าพระเศียรตั้งขึ้นด้านหลังหันลงเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเศียรกลับแบบนี้ทั้งสามเหรียญยังไงก็ไม่แพงนะครับถ้าเป็นพระเศียรกลับเนี่ยไม่แพงนะครับผมบอกเลย ก็ถึงบอกไงครับว่าถ้าคุณรู้ราคาคุณอึ้งไปเลยเพราะว่า คงไม่มีใครขายแน่นอนนะครับบวกนะเกินไม่บวกนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับนี่พระเศียรกลับแบบนี้ ราคายังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีนะครับบวกบวกจากหน้าเหรียญนิดๆหน่อยๆถือว่าบวกไม่เยอะจริงๆนะครับก็ถึงบอกไงว่าถ้าคุณรู้ราคาคุณอึ้งแน่นอนเพราะว่าราคายังไม่แพงนะครับในปัจจุบัน ก็ผมบอกไปแล้วนะครับเหรียญห้าที่ผมซื้อเนี่ยก็คือปีสี่หกนะเพื่อนๆดูง่ายๆนะครับเหรียญห้าที่ผมซื้อคือเหรียญห้าปีสี่หกนะครับดูง่ายมากๆนะครับห้าปีสี่หกคงไม่มีใครเอาของปี ห้าหกไปเจียมั้งเพราะว่ามันดูง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับว่าเหรียญห้าที่ผมซื้ออ่าเดี๋ยวมาพามาดูนะครับเหรียญห้าที่ผมซื้อคือเหรียญห้าแบบนี้ครับเหรียญห้าปีสี่หกนะครับเหรียญห้าปีสี่หกอย่างเงี้ยซื้อแน่นอนนะครับใครมีเหรียญห้าบาทปีสี่หกติดต่อมาได้นะครับ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อทาง Facebook เท่านั้นนะทางไลน์ทางไลน์ตอนนี้มีปัญหานะครับก็เหลืออีกเหรียญหนึ่งครับเหรียญสิบผมรับซื้อปีสามหนึ่งนะครับดูดีๆนะครับ เหรียญห้าเนี่ยผมซื้อปีสี่หก ส่วนเหรียญสิบเนี่ยผมซื้อปีสามหนึ่งนะครับดูไม่ต้องดูเสียงตรงเสียงกลับครับเสียงตรงนี่ยิ่งชอบเลยครับคือเหรียญห้าปีสี่หกไม่ต้องดูเสียงตรงเสียงกลับนะครับรับหมดครับจะตรงจะเฉียงจะกลับได้หมดครับ ส่วนเหรียญสิบปีสามหนึ่งก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่รับซื้ออยู่แต่ว่าจะเป็นพระเศียรตรงพระเศียรเอียงพระเศียรเฉียงพระเศียรกลับซื้อหมดครับขอให้เป็นเหรียญสิบปีสามหนึ่งก็พอนะครับส่วนเหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ย อันนี้ก็ซื้ออยู่นะครับก็คงไม่มีใครเอาแบบปีห้าหกไป ดัดแปลงหรอกเนาะเพราะว่าจำจำกันได้อยู่แล้วนะครับเหรียญห้าบาทปีห้าหกจะเป็นแบบใหม่แต่ของสี่หกจะเป็นแบบรุ่นเก่านะครับนี่ห้าบาทปีสี่หกดูง่ายๆครับไม่ต้องดูเสียงตรงเสียงกลับครับดูปีนะครับดูเหรียญห้าบาทก่อนนี่ห้าบาท ดูหนึ่ง หนึ่งคือห้าบาทต้องเป็นห้าบาทนะ สองคือต้องเป็นปีสี่หกอย่างเงี้ยรับซื้อครับกับเหรียญสิบปีสามหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยซื้อแน่นอนนะครับขอให้คุณมีจริงๆเถอะนะครับดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็มาบอกข้อมูลให้ความรู้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทั้งสามเหรียญนี้เนี่ยปัจจุบันผมแนะนำว่าเก็บก่อนรวยก่อนก็แล้วกันเนาะเพราะว่าอนาคตถ้าวันหนึ่งวงการเหรียญกลับมาราคาขึ้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบอีกทีว่าจะซื้อจะขายเมื่อไหร่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับใครมีอะไรจะขายส่งรูปมาขายได้ที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ